สวัสดีจ้า เป็นหยังเนาะวันนี้มือโปรมือโปรบ่ มือโปรวิทูลอ้าวทำไมใส่อันนี้อ่ะ
วันนี้แม่ มัน
ทำไมใส่อันนี้อ่ะ
มันจะได้ไม่เหนียวครับ
เหรอ
ถ้าจริงๆแล้วไม่ต้องปอก
มันเป็นไก่เหนียวเหรอ
ไม่พูดถึง
แม่
ไก่บ้านกูมันเหนียว
อันนี้จักตัวนี่สองตัวหรือสามปาด
สองครับเต็มหม้อเลยแม่สองบักไหลเลย
ปาดสามตัวโอ้สองตัวเต็มหม้อเลย
สองตัวด้วยนี่ครับ
ว่ามันใส่น้ำหลายซื่อๆติ
บอดี้น้ำนิดหน่อยนึงครับจะเนื้อเนื้อกันละมังนึง
แม่ เอาเร่งไฟอย่างเดียวตุ่มตั้มตุ่มตั้ม เอาโพดโพดวันนี้กินฝีมือวิทูลสีแก้ว
ครับ วันนี้วันนี้ครับผม
อร่อยหรือไม่อร่อยโพดโพบักโมบักแตงใส่หลายแสบหลาย
ขาดขาดไม่ได้ผงนัวกับน้ำปลาร้าปากแดง
ใช่ใส่ไปเลยตำแก้วตำจูใส่พริกเพิก
ครับ
เอาเรียบร้อยวันนี้คุณแม่ไปถอยอันของมาทุกอย่างยี่สิบบาท เบิดเงินแต่ว่าสองล้าน
ตรง สมพ่อโท ว่าบ่ได้ยิน
เบิดเงินแต่ว่าสองล้าน
ครับ
โอ้บ่เป็นสองล้านดอกสองแสน เบิดเงินแต่ว่าสองแสนไปถอยไปซื้อมีดผ้าล้าเล็กไปซื้อถ้วยซื้อซ้ำเบิ่งดูพุ่นอ่ะถ้วยซ้ำหน้ามากรนู่นนี่นั่นอันใดบ่มีก็ซื้อเบิดซื้ออย่าง
อ๋อ เอาก็อย่าเฝ้า เอาพอดีพอดีก่อนเนาะอย่าเฝ้าเผ็ด
ฮะ เอาพอดีไม่ต้องใส่เผ็ดถ้าต้มส้มใส่เผ็ดหลายบ่ได้ว้ายมันจะเผ็ดโพด
พูดถึง อืม เห็นบ่
เอาวางลงตรงนั้น เออนั่นแหละไม่ไม่วางลงตรงเออนั่นแหละ มันก็ตำโลดเอาเกลือมาใส่
มันเกลือคุณแม่
นั่นไงเกลือ นั่นแหละเกลือแล้วก็กระเทียมหอมแดงนี่ยังอยากได้อยากใส่ก็ใส่ไปอันไหนมันสิแซ่บก็ใส่ไปน้ำตาลผงเต่งมันมีเมดเลย
อืม
ปาด
เนี่ย
ต้มไก่บ้านพะนะพี่น้อง
สองโตเต็มบ่ออันเนี้ย
เบิ่งผักดูบัดนี้เบิ่งผักดู เอาเร่งไฟอย่างเดียวให้มันเปื่อยๆนะจ๊ะ ตะไคร้ใบมะกรูด
ผู้ใด ใส่หมดแล้วครับผู้ใดมักเผ็ดก็ตำแจวเอา
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวสิให้แม่บุษบาแล้วต้มโอ้แล้วอันหุงเข่าจักน้อยหุงแล้วบอกโอเคค่ะ
หุงแล้ว หุงแล้วครับ
แล้วก็ เอ่อเฮาหุงเข่า เราก็จ้างควายหนึ่งบัตรสุดท้ายก็ได้ดอกเพราะว่าเขาหัวจะมาส่วนนี่ยังอ่ะ
ว่าได้กินมาโดนแล้ว
หมายถึง
อันนี้โฟกัสเสื้อได้ไหม
ฮะ
นี่โฟกัสเสื้อเนี่ย
สองเสี่ยวสายจวดโอ้โห สองเสี่ยวสายจวดขนาดพี่น้องมึงเด้อ โคตรโพ
มี เอฟ ซี ตัดให้วัน
ลูกไส้รอลูกไส้รออ๋อตี
วันเกิด วันเกิดผมวันที่แปดไง
อ๋อ
เขาเลยตัดเสื้อให้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออเพิ่นคือว่าสีออ วันที่แปดวันที่แปดจะยกไปวันที่สิบสองกับลูกสาว
ครับ ครับแต่ว่า
โอเคให้
แต่วันเกิดจริงๆก็คือวันที่แปดก็บ่เป็นหยังบ่ได้โฟกัสใช่ครับ
เออ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรายกยอดไปให้มันด้วยกัน
ครับเนี่ยเขาก็เลยตัดเสื้อให้
คัน โอ้
เดี๋ยวสิ
กี่ตัวล่ะ
สามสิบตัว
ปาดมาแจกแฟนคลับ เอฟ ซี บอก
ครับอันนี้เอามาโชว์กันมื้อนี้
พูดแล้วพูดแล้ว พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
เขาก็มาวันตอนบ่ายครับ
เออเอาเอา
ข้างหลังกันนี่
สวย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 รอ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 รถแห่เพชรลำเพลินโอเค สวยแล้วก็หล่อด้วยเอาโอเคค่ะ ให้
คู่แฝด
ให้ลูกไส้ ให้ลูกไส้วิทูลสีแก้วมาต้มมื้อนี้ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเทียมเพิ่นก็มีภารกิจเพิ่นสิไปซุ่มลูกน้องอยู่ศาลา
ไปซุ่มก่อน
เฉลิมพระเกียรติพระพี่น้องค่ะ
แมนแมน
เฉลิมพระเกียรติว่าซั่น
มันจะประซุ่มก่อน
อืม อันนี้แม่แม่บุษบาแล้วก็ พากันไปพากันไปอัน ทุกอย่างยี่สิบบาท
รับ บอผมก็ว่าเอ้า
อืม
เขาเอาไก่มาให้คือบ่เห็นผมก็เฮ็ดงานอยู่เนาะ
เอออันแม่นี่แม่นี่เนี่ยเราเป็นคนจ่ายให้
ครับ ครับแกบอกแล้วก็แก
เออ
เราก็ดี
ก็เลยว่าโอ้เล่ากับจวดจาดฟาดบึ้มอยู่
ครับ เราก็
เออโอเคอยู่โอเคอยู่
มีความสุขตัวบ่ได้อยู่ผู้เดียว
โอ้ยเล่าไปแล้วเราสิคิดฮอดเฮาดิเนาะ
มาอยู่ มาอยู่ในห้องก็มีหมู่มีพวก
บ่เราไปแล้วเราสิคิดฮอดเฮาดิบาดนี้
แม่น
<laughs> บรรลุนก็สิมาคือเก่าละ
เอาเราก็
บรรลุนก็มาคือเก่า
สบายสบาย
ไปแล้วก็คิดฮอดกันตัว เราไม่มีอะไรทุกอย่างครัวลำเพลินนี่มีแต่กินกับทำมีแต่เห็ดกับกิน
นี่แหละ
กับมวลมีเท่านี้เด้
แม่นความสุข
ครัวลำเพลินไม่มีอะไรมากมายเด้ อืม
ความสุขนี่ คุณแม่กินนี่ไหมนี่
ใช่ ฮะ
ใส่นี่ได้ไหม
ใส่ได้ผักอีตูนั่นแหละใส่โลด
เออ นี่แหละ นั่นแหละ
ผักอีตูผักนางตูนั่นแหละ
กับคุณตู
ใส่แก่ข้าวแก่หยังแล้วก็ใส่อันนี้ด้วยนี่
ครับใส่อยู่
ใส่อยู่
อันนั้นเขาล้างแล้ว
เนี่ย ใส่พอประมาณ เราก็ไม่ต้องใส่หมดใส่แค่นั้น
นั่นแหละหลายอยู่
อันนี้ก็ใส่ตู้ไว้
ครับ
ที่ตำบักฮุ่งบักหอยบ่เนาะเนาะ
มีมีหอยสิ
บักฮุ่งแม่มีบ่เดี๋ยวถามแม่นั่นอาจ
มันคุ้งเลือกที่นี่นี่
อาจจะเหลือบ่แม่นเราฝานไว้หรอบ่
โอ้บ่แน่ใจ
บ่แม่นเราฝานไว้ละตีเดี๋ยวจังมาตำ
ครับ
ให้ป้าหน่อยมาตำก็ได้ป้าหน่อยแล้วก็ตำแซ่บอยู่เด้
ปิดฝาหม้อให้มันเปื่อยก่อน
โอเค
ป๊าบสองตัวเต็มมาเนี้ยเลย
สองเตเตสองตัวเต็มอัญญะเลยใช่ไหม
ครับ สั่งไปสามตัว
แล้วเอา ตัวหนึ่งเอาไป
เอาไว้
<coughs> ใส่ตู้ไว้มันบ่
ครับเอาไป เฮ็ดอย่างอื่นกินก็ได้
อ๋อ มื้อรุ่นก็จังออมจังแอมก็ได้
แม่นี่ครับ
คันบ่อยากออมก็ต้มน้ำปลาไก่ต้มน้ำปลาแล้วก็ตำบักพริกดิบ ตำบักพริกดิบคืนก็แซ่บเด้ล่ะ
เนาะ แม่นแม่น
ไก่ต้มน้ำปลา อร่อยอร่อยคือเก่าพี่น้องค่ะ
นี่ วันนี้บุกครัว
โอ้
คุณแม่สุภาพ
ปาดมาโพดผู้บักม่วงบักแตงได้บ้าง
จริงๆสิบุกเป็นครูเด้แต่มื้อนี้
อืม
ครูหูเพิ่นติดภารกิจ
อ่า สายจวด สายจวดเดี๋ยวกับมาเดี๋ยวเออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วแต่ก็มานำกันเลยแหละเมื่อกี้แต่เขาจะประชุม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังอ่ะอันนี้ กำลังจะประชุมถาถาหมู่บ้านถาไทยบ้านก่อนพี่น้อง
แม่น ครับ ครับ
ถาไทยบ้านหมู่สิบสี่นี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ลงมาแน่บ่ทันลงมาแน่
ฝา มาเบิ่งแม่เต็มหม้ออีหลีเด้อนี่
เอาลืมเห็นคุณนายแม่ใส่ตุ้มหูอะไร
ว้าย
เท่เลยว่าไม่รุ่นลืมเห็นนี่
ว้ายลำเพิ่นก็ใส่นี่เด้
โอ้ โห
อืด เบิ่งเด้สองตัวเต็มหม้อถ้าสามตัว
อ้าวดู
ส่องกระจกดู เบิ่งพี่น้องครับ
นี่เป็นไง
มาทางไหนอีกคุณนายแม่นี่
ของแท้ของแท้
เอฟ ซี ทางมาฝากครับนี่ครับนี่เอฟ
ฮะ
ซี ทางมาฝากครับนี่
เว้ยเอฟ ซี เพิ่นเอามาฝากก็เลยเสียดายก็เลยเออใส่ให้
โอ้ เนาะ
พี่น้องเฮาได้เบิ่งซะเกิน
ว้าว
ผู้ไอ้หยังก็เขาเอิ้นว่าเขาคุณย่าสายซิ่งพะนะ
ว้าวหายซิ่ง
เออใส่ตุ่มหูตุ่มหำไปโอ้โอ้โอ้
แม่เพิ่มไฟตรงไหนไหนก็ดี
นี่เด้
ตอนรุ่นแบบ เออ
เมนูหยังครับวันนี้ครับ
เมนู ต้มไก่ไก่ต้ม
บ่
ไก่บ้าน
ไก่บ้าน้
โอ ยสูตรสูตรไหนสูตรคุณแม่และสูตรป้าพี่ทูลนี่
นี่สูตร
ลูกชายบ่ลูกชาย
สูตรลูกชายมีทุกคน
ครับ
เขาใส่ปลาร้าในสูตรนั่นนะครับนะครับว่า
เฮ็ด
ใส่
เอา
บ่
ผงนัวกับปลาร้าขาดบ่ได้
เออ
แม่นบ่เลยนะ
ใส่ปลาร้าแซ่บบักแดงอยู่บ่
เอาแซ่บดิ
ใส่นะครับแต่ว่า
เอาธรรมดา เอาธรรมดาธรรมดาทำไมไม่อ่ะ
ต้มไก่
ธรรมดาผู้เฒ่าแต่เก่า
ต้มไก่ใส่ปลาร้าไหมคุณแม่กินต้มไก่ใส่ปลาร้าไหม
ผู้เฒ่าแต่เก่าเพิ่นก็ใส่น้ำปลาใส่เกลือเนาะ
อืม
อันนี้สูตรใหม่เฮามีปลาแดกแซ่บปากแดงเฮาก็ต้องใส่
แม่
โอ
แม่
ใส่ไปเลยตั้ง้แต่ทอดไข่ก็ยังใส่นะจ๊ะ อ่ะเธอก็มาดิมาเอาดิ
<laughs> เออมาเลยสองเสี่ยวสายจวดไป
เอาไปเลย ไม่เป็นไร
เอา
ว่ะ
เอาเขาก็เห็นสินี่นี่
เอ
เออ
เพิ่งเพิ่ง
้ย
เอาเลยไม่เป็นไร
ใส่ได้เนี่ย
แจกแล้วบ่แจกยัง
ยัง
เอาคือบ่แจกลุงตู่คือบ่ได้เลย
เพิ่งเพิ่งมาเพิ่งมา
บ่
ใส่เป็นพรีเซนเตอร์ก่อน
สองเสี่ยวสายจวด
เออ
เอฟ ซี เพิ่นเอามาให้เพิ่นเฮ็ดให้
ของคุณแม่ได้แจกกันยังครับ
แจกจังไหนข่อยบ่ทันได้รู้ได้เล่อยู่
เอา <laughs>
เออ ข่อยได้แล้วข่อยจังสิคันบ่ทันได้ข่อยก็บ่แจกแล้วเนาะ
อย่าลืมจงไว้ให้ลูกหลานมาเด้อครับเสืองามนะ
เดี๋ยววันนี้ใคร
คันแจกคันสมมุติว่าได้โลนี่ข่อยคิดว่าสิแจกหยังดีเนาะเออเดี๋ยวซับไผไว้ก่อน
ช่อง
อืมสบายไปก่อน
โปรดติดตามตอน
ของผมเนี่ยหมื่นซับ
อืม
อืม
มันนานแล้ว
หมื่น subscribe
แต่ทีเนี้ยมันจังหวะที่วันเกิดวันที่แปดเขาก็เลยเฮ็ดให้
อ๋
แปดไหนเลย
แปดจะถึงนี่ไง
อ
เอา
หมื่น
วันเกิด
ไปฉลองที่ไหนไปไลฟ์สดไหมนี่
ยกไปด้วยกันเลยสิบสองไม่เป็นไร
โอ
อืม
อันนั้นก็ค่อ้ยไม่ได้ซีเรียส
ยกยกไปใส่กันเลย
จดจดจด
ครับ
อืม
ตอนนี้นางไปไหนยังยังไม่กลับมาเลยไม่เห็นคนเลย
แต่ เห็น อยู่สำนักงานผมทำงานอยู่เขาออกไปไหนธุระกันอยู่
สำนักงานบ่ อ๋อเออเออก็แล้วแต่เขาดอกเดี๋ยวถึงเวลานางกลับมา
อืม ครับ
ก็เลย ช่องตอนนี้เข้าไม่ได้ตอนนี้ช่องมัน
เป็นไร
ลืมรหัสก็เลย
อ้าว
ตั้งใหม่แล้ว
เอา
เดี๋ยวจะฝากช่องอยู่
เอา
คือมันล้มแล้วบ่เนี่ย
<laughs> มันจะไม่ล้มหรอกแต่มันเข้ายังไม่ได้ไหม
ลืมรหัส
อืม
เป็นไรใครทำให้อ่ะ
ไอ้ น้องเมย์เอารหัสมาใส่ให้แล้วมันนี่มันมันดีดออกมันให้จำรหัสเข้า
ลืมบ่
ช่องไม่ได้
โอ
ครับมั้น
ลืมบ่
ย
นานเลยดิ
เอาคำมุกคำหมาทำให้มันไม่เป็นเลยไม่ได้เลย
ก็ ก็ไม่ไม่ได้มันต้องมีรหัส
อืมแสดงว่าสองหมื่นก็ล้มละลายเลย
ก็เลยขออยู่ นี่แหละแต่จะไม่ทิ้งก็จะเอาไว้ก่อนเพื่อมันได้ไงแต่ก็จะเปิดช่องใหม่ก็คือเนี่ย
อ๋อ ช่องใหม่อ่าเริ่มใหม่เริ่มใหม่
อ๋อ
นี่นี่นี่
รถแห่เพชรลำเพลินอีกป้า
ก็จะนี่นี่นี่
สองเสือสายจวดอ้าวจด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 ครับ
พูดแล้วพูดแล้วพูดแล้ว
ฝากช่องนำเด้อพี่น้อง
พูดแล้วพูดแล้ว
ผู้ใด
เด้อ
ผู้ใดอยาก
ฝากช่องน้ำ
ฝากช่องผ่านช่อง
คุณแม่
คุณแม่ด้วย
อ่า
ค่ะ
รถ
ช่อง
ช่องครัว
แห่เพชร
ช่องอะไรครับ
ลำเพลิน
ลำเพลิน
ช่องอะไร
รถแห่เพชรลำเพลินสองเสี่ยวสายจวดครับ
โอ้รถ
โอเค
เพราะของเก่ามันเล่นบ่ได้เกือบสองอาทิตย์แล้วครับ
แห่ลำเพลินสองเสือ อ้าวเฮงเฮงปัง
ที่ว่าไม่เห็น
มีผู้ติดตามไหมยังนี่
เดี๋ยวกำลังจะโปรโมทยังไง
เออโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวมันก็ขึ้นแป๊บเดียวจวดจ้าดฟาดบึ้
ครับ
อืม
เดี๋ยวไลฟ์ไลฟ์สดวันนี้ให้ช่องแม่หรือช่องเสี่ยวไลฟ์สดก็จะฝากช่องกัน
มแป๊บเดียว
ได้เลยเนาะ
เพราะว่า
เดี๋ยวต้องไลฟ์สดตอนกิน
โอ้ยสองอาทิตย์ใจขาดเนี่ยไม่ได้ลงคลิป
เออถ่ายไว้เยอะถ่ายไว้เยอะเดี๋ยวค่อยลงทีหลัง
มันก็บ่มีหมู่นี่เนาะ
ยังไม่ได้ถ่าย แม่นครับ
คันเฮาเคยเฮ็ดแล้วมันบ่มีหมู่แบบคือยังเป็นเหงาๆแล้วก็เฮา
ถึงครับ
อืม
ก็บ่มีผู้เว้าผู้จาจังซี้มันคือจัง
ครับ ถึง
มันเหมือนตัวเองอยู่คนเดียว
ครับ
อ
อย่างเงี้ย
ถึงช่องเก่า
ืม
ที่ตอนคุณแม่
อืม
ตอนเขาบอกของคุณแม่น่ะ
เลี้ยงว้างเลยบอกคุณแม่
แบบเหงาๆแบบอยู่คือจั่งเจ้าของอยู่ในผู้เดียวในโลกนี้แหม
ครับ
ครับ
คุณคุณแม่
<laughs>
อืม
ถึงถึงช่องเก่ามันจะเข้ายังไม่ได้ แต่ว่าสัญญาว่าจะแจกสิบตัวหมื่น sub ก็ก็แจกเหมือนเดิมแหละจะแจก
อืม สิบตัว
เออ
แจกสิบตัว
แจกสิบตัว
อืม
ตอนที่พูดไว้ตอนนั้นว่าถ้า
เอา
หู
หมื่น sub จะแจกสิบตัว
สิบตัวก็สิได้แต่ลุงตู่กับ <laughs>
หูเพี้ยนหรือเปล่าแจกสิบตัว
ไม่ไม่แจกสิบตัว ให้ให้เขาเล่นอันนั้นอันนี้นะ แต่เหลืออีกอีกยี่สิบตัวก็จะแจกนั่นแหละพูดถึงก็จะแจก
อืม อืม
อ๋อ
สามสิบตัวนี่แหละแต่พูดถึงแต่นะ
อืม
แจกคนในช่อง
อ่า
เอฟ ซี ที่อยู่ในช่องนะให้
อันนี้ทำเองหรือว่า เอฟ ซี เขาทำให้นี่
เอฟ ซี ทำให้ครับ
โอ้
เอฟ ซีทำให้
แต่ยังไม่บอกชื่อเดี๋ยวค่อยบอก
ก็แน่นอนเลย คือจวดแต่ว่า
ซุมื้อมีแต่เอฟ
คือมีเอฟซงเอฟ
ซี เฮ็ดให้
ซีแท้ฮะ
มี เอฟ ซี เฮ็ดให้เด้
ลุงตู่คือว่ามีเอฟซง เอฟ ซี น้ำเขาเนี่ย
โอ
เออ้เดี๋ยว
ว่า
ยให้มีน้ำแน่
ก็มีเดี๋ยวก็มี
อย่าให้สองเซียวหนาลาหลายให้มีน้ำแน่
อืม เออ
เออเออให้มีนำแหน่ติ
อะไรกันมาแต่มีแต่ เอฟ ซี ไม่ใช่ว่า เอฟ ซี เป็ดน้อยมีแต่ เอฟ ซี เลยเอฟ
นี่ไงครับ
ซีลุงตู่คือบ่มีน้ำเขาเลยวะ
รูปรูปตัวนี้ วันที่ปฐมวันแรกที่ได้ตั้งวงเลยเนี่ยรูปเนี่ย
อื ม
ครับ
ใส่มะขามเปลือกหรือยัง
ใช่แล้วครับแม่ใช่แล้วนี่นี่
โอ้ยพี่น้องครับจวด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 
ให้เดือดก่อนมันจะได้นุ่ม
ให้มันเดือดๆให้มันเปียๆพี่น้อง
จวดจวด
ครับ
นั่นนะครับ
ก็ไก่ฟาง
โพดโพบักม่วบักแตงจวดจาดฟาดบุ่มพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่เดี๋ยวอ่ะให้มันสุกแล้ว
โอ้ยสวัสดีคุณแม่เนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปในบ้าน
ไลฟ์สดบ่
เราคุณคุณแม่ก็จะไปทำไลฟ์สด
ครับนี่จะได้ฝากช่องด้วย
ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งเอ้ามื้อนี้มีแล้วมีคนมา
เอา
มีคนมามาสมัครได้ยินว่ามาตั้งแต่ประเทศอิหยังให้ผู้ใหญ่บ้านเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านเล่าอันอันนี้ก่อนสะไพไว้ก่อน
พูดได้ละแม่ ครับครับ
มีคนมาหาผู้ใหญ่บ้านมื้อนี้
อ๋อครับครับ
ให้ผู้ใหญ่บ้านเราสัมภาษณ์เอาเด้อ
ครับผม
ข่อยข่อยบ่รับแล้วเพราะว่าสาวน้อยเขาก็บ่รับแล้วสาวน้อยเขาว่ามันหลายแล้ว
ได้ได้ โอ้
บัดนี้เลยมาหาเพชรลำเพลินพะนะ
ครับครับเอา
ให้ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
จะไปติดตามทั้งช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวด
เออ เออแม่นแม่นไปติดตามนำ
นี่ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเด้อค่ะเด้อช่องเอ่อมานาไซ
ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
สายจวด ผู้ใหญ่บ้านสายจวด
ครับ
ติดตามเบิ่งว่าผู้ใดมา
เพชรลำเพลิน Official ครับ
แล้วเพิ่นมาสมัครเพิ่นสิมาเล่นอิหยังส่วนใด
อืม
ให้พี่น้องติดตามนะคะคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะ
ครับ ได้ สวัสดีครับ
คลิปหน้าจังว่ากันใหม่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม